มาเย็ดแม่ขอแรงขึ้นหน่อยดิ
โอ้ฟรีฟาร์ม
เฮ้ยมีสี่ตัวหลังเห็นปะ
ข้างหลังอะ
ก็ลงไปเอาแม่งดิ
เดี๋ยวกูรถก่อนเดี๋ยวกูรถก่อนเดี๋ยวกูรถก่อนกูรถก่อน
ลงไปเอาแม่งเลยดิเฮีย
ไหนอะ คอนเทนเนอร์ก็ตีหนึ่งนะ
เฮ้ยไกลๆตีหนึ่งเฮ้ยแค่แม่งไกลๆสามตัวอยู่กับผมตัวเดียว
เฮ้ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
ไอบีมันลงริมหนดเลยบี
อะไรมันลงบ้านโกดังตัวเดียวแล้วก็อยู่มันอยู่อย่างเงี้ยง่ายครับผมอยู่อย่างงี้
ไม่ไม่ไม่กูเห็นตอนนี้นี่กู mark ให้ mark หนึ่งสองตัวกูเห็น
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับนะครับ
ใช่ครับแล้วก็อยู่ป่าน้ำเงินอีกอย่างกับตัวครับครบสี่เลย
อ่าโอเคตามนั้น ปิดหงานปิดหงานหมัน
ชื่อแม่งเลยเมื่อไหร่กิน
เกิดอะไรวะไปกินโดนทำร้ายเหรอ
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนต้องรอตบ
มีโดน
เพื่อนกูยัดไม่
เออเอามามามาเยอะมาเยอะเออเออมาเยอะมาเยอะกูแบนทั้งคืนอ่ะเออมามา มามามาสมัครมาเรื่อยสมัครมาเรื่อยกูขอสักแบบร้อยเฟซได้ปะแบบไม่เอาแบบหนึ่งสองเหมือนเด็กหัวกระโปงอ่ะ ได้ปะ
เวลีกูดโอ้โหฟูเลยว่ะสี่ช่องขาดเลนส์ก่อน
ด่าคนน่ารักเลยเฮียเด็กหัวโปก หัวควยก็ไม่ได้ ไอบีจะให้กูไปชนตรงไหน
ถ้าพี่อยากชนแล้วก็หาพี่โฟกเลยเพราะผมตุยอยู่
อ่ะ
เอ่อชนชนเอ่อตรงนี้ก็ได้เพื่อน ชนซ้อนบีหรือมันไม่รู้บีมันรู้เปล่า
ไม่รู้ครับไม่รู้
ถ้ามันไม่รู้เหรอบอยมาแป๊บนึง ขอเช็คดี
เห็นภาพอ่ะกูไม่เห็นภาพ
จัดให้เพื่อน เฮ้ยถ้าไม่รู้เยี่ยมเลยจอบอยชนตรงนี้
พี่บอย ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่รู้ ถ้ามันไม่รู้จริงๆอ่ะพี่ขับวนก่อนก็ได้นะ ให้มันยิงอ่ะแล้ว
ไม่มาชนมาชนระดับเครื่องก็ได้มันจะได้วิ่งมาหาบี
แล้วให้ แล้วให้บีอ่ะตบ เพราะว่าตอนนี้ไอบีก็ไม่รู้จุดเหมือนกัน
นี่มัน
ช่วยเลยไปช่วยเร็วๆไปช่วยเร็วๆไปช่วยเร็ว
พี่เสียงเท้า
ไม่กูอะไปเร็วๆไอสัตว์ ตามอยู่นั่นนะเย็ดแม่
ทำไมหน้าบ้าน ไปไหนวะไอ้เหี้ยมันลง
อ่ะโดดโดดกันจะอยู่มาสาม
อ่าเข้าใจ mark หนึ่งหายไปเลยอะตีนแตะด้วยนะ
เด็กอนุบาลหนึ่งอ่ะได้ปะเอาแบบเด็กหัวโปกที่เข้ามาเออเดิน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 แบบงอแง
อยู่หน้าผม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 
โอเคโอเค
อยู่หน้าผมอยู่หน้าผม
แล้ว ไม่ได้บี
เจ็บมาก help me help me เจ็บมากกำแพงนี้ทิมเลย
บอยชนตรงบีเลยชนตรงบีเลยบอย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวใครมีรถอะมาเลย
ชอบเด็กหัวโปกที่เข้ามา
ทำอยู่พี่
ให้ชนมึงหรือชนใคร
คนของผมเนี่ยมาผมเนี่ยมันอยู่มาผมเลยคนมาเลยพี่จะเจอรั้วบ้านส้ม
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันไม่ไม่เกี่ยวกันอันนี้กูยิงฟรี
รั้วบ้านส้มพี่มันอยู่มันอยู่หน้าผมเนี่ย หัวแตกปั๊บ
ว่างพอดีช่วงนี้
เหลือสองตัวเหลือสองตัว
ช่วงนี้ช่วงนี้
พี่โซนใครไปอ่ะ
เออช่วงเด็กเด็กเดิม
โซนผมปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน
ฝากด้วยแล้วกัน
โซนผมต้องเหลืออีกตัวหนึ่งพี่บอย
โซนมึงตัวนึงโซนกูตัวนึงครบ
โซนเราเหลืออีกตัวหนึ่งพี่ ระวังบ้านแดงบ้านแดงข้างพี่อ่ะ
ขอแบบต้องขอร้อง
กูเชิงอยู่ยังไม่เจอเลย
ผมเก็บศพนะพี่ทั้งนั้นอ่ะ
นั่นแน่
เออ
มาดิแบนเองกับมือด้วย
กูได้ยินละ
โอเคขอโทษ
นี่ไงบ้านหน้าเราพี่บอย
ตัวเดียวมึงปิดได้ตัวเดียวอยู่กับกูตัวนึง
ได้ทั้งคืนมีพอดีวันนี้มีเวลาว่าง ได้ทั้งคืน
ปืนคอไอ้เฉยหืมมึงไม่ขึ้น
แป๊ด
ปากมันเลยกู
แป๊ด
เอาเปล่าน้อง
นี่สองลูกพี่บอยรอก่อนนะผมไล่ได้
พี่ปั๊มยาเสร็จแล้วแล้วพี่เก่ง
เฮ้ยคนละบ้านว่ะ
อ้าวสวยดิกู
ตัวเดียวเพื่อนเอาให้ได้
วันนี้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 
ชั้นสองเสื้อชมพูเห็นแล้วเพื่อนหน้าต่างขวาจากมุมมึงหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรหนึ่ง
เฮ้ย
เหลือตัวกูตัวท้ายมาร์กหนึ่งปิด ขอกูโย โอ๊ย
Help me help me help me
ไม่ไหวแล้วเย็ดแม่มาร์กหนึ่ง
เฮ้ยบีบีบีเปิดซ้ายมีตัวหนึ่ง
มึงฟังกูมาร์กหนึ่งพลิกซ้ายพลิกซ้ายมาร์กหนึ่งพลิกซ้ายใส่กูอยู่ ไอ้บีเจอกูไม่มีหมวกบี
แต่ว่าเล่นไอ้เหี้ย
หายไปแล้วบีเราเจอ
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านบีบีบีมันวิ่งกลับมาที่บ้านสองชั้น
พวกแบบเหงาอะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วกูเห็นหัวใครวะ
ทำอะไรดีอะ
เดี๋ยวนี้นอนตอนไหน
ได้หน่อย
ไม่รู้ดิน้องแทม
หัวอะไรเพื่อนไม่มีแล้ว
ไม่ไม่เมื่อกี้กูเห็นแบบแบบเว้ย
ลองคิดว่ากูหัวเราะกูชอบนะ
ไม่มีแล้วเพื่อน
น่าจะหล่อน
เออแต่มึงเออมึงมึงมองผิดมึงมองผิด
คุณแปดเหลือคุณแปดเหลือครับ คุณแปดเหลือครับ
เดี๋ยวกูจะแบนจนมึงร้องเอง
ขอบคุณนะสิบดาวครับคุณธนวิทย์กูกำลังไปเอาบี
เอเก็บเอดอาก็เหลือครับ
กูต้องได้แล้วกูต้องได้แล้ว
เอดอาคุณแปดอะ
ไฟนี้ไฟนี้กูได้
เอาอะไรอ่ะ
ไม่ได้คูณแปด
เอดอาคุณแปด
โอเคมึงเอาไป
ไอโฟมีให้นะ
ชีวิตมึงมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ฮี ที่มึงแมงคาเพราะมึงไม่ยอมลางฮี ไอเป็ดชอบรีบหัน เป็ดชอบ เพลงแบบนี้ชอบ ชีวิตจะมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ฮี
เอสอาร์วะคุณผู้ชม
เออเป็นได้เดี๋ยว
เสียงแม่งเหมือนมีฟังผิด
น้องหน่อย น้องๆเขาเหงา
ปัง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 มันใช้ปืนอะไรอ่ะอ่ะบาริวปะ
เหมือนคนมีปมอะ ปมในใจเข้าใจไหมแบบ
คุยกับใครอ่ะ
มันใช้ เอ เค เพื่อน
อยู่ในห้องแบบ
ตรงนี้อีกที่หนึ่ง
อะไร
ไม่รู้มันมาหาเราหรือเปล่าโบโบ
ไม่รู้เลยพี่
ดึกแล้วไม่จำวัดเหรอครับหลวง
ฟาร์มฟาร์ม
ฟาร์มฟาร์ม
พี่
ฟาร์มเมือง
ยาว
มึงเห็นกูใส่สบงมาเย็ดแม่ปะแบน
ฟาร์มเมืองแตกอะผมอะ
นี่ผมความพวกเลยก่อน
ไอสัตว์
เออกูฟาร์มเมืองแตกตั้งแต่
เห็นสบงกูปะล่ะ
คือเอาง่ายๆอะพอมึงได้น็อกสองอะกูวิ่งกลับเลย
เป็นพระมั้งไอ้เหี้ย
รวมมารวมดิ
กูวิ่งกลับมาฟาร์มเลยพอมึงน็อกสองกูฟาร์มดีกว่า
เออลงไป
ปกติจะโดนเพื่อนแกล้งไง
บอกอ่ะ
แบบเออแกล้งสตรีมเมอร์แบบว่า
ลองไป
แบบเออเนี่ย ให้มัน
ไอ้โป๊ชุบมึงสวยยังวะ
ธรรมดาเพื่อนมันเป็นสไตล์
แบบเหี้ยพ่อแกล้งอะไรเงี้ย
มีรถปะเนี่ยไอบี ไอโบ
ไม่มีพี่
หัวเราะ
ให้พี่หันมาเห็นพอดี
สามแยกอ่ะเนี่ยเอารถ
กูกูเนี่ยตอนนี้
เด็กเด็กโปกกว่าช่องพี่บีมาใช่เหรอเด็ก
กำลังวิ่งไปเอาพี่
ไล่บีไปไล่โบคนหนึ่ง
โปกพี่โปกยังไงวะ
เขาเรียกว่าไง
โปกยังไงวะ
ให้พื้นที่น้องเขาได้ระบาย
ไอ้ตัดลงกันหมดเลย
สรุปคือพี่ไม่ต้องรับผมแน่เหรอ
ความกดดันในชีวิตเยอะ
เฮ้ยกูอยากได้ red dot ว่ะ holo แม่งไม่เฟี้ยวเลย
เนี่ยดีหัวเราะหัวเราะกับพ่อกับแม่กับมือเชื่อผม
ไป
เขามาระบายที่ผม
สวัสดีครับคิม
อยู่บ้านนี้ยังไงมันก็ผ่านพี่บอยมาสามถ้าเราไปอยู่อ่ะ มันก็ดักอย่างเงี้ยยังไงมันก็ผ่าน
ใช่สภาพแม่งอยู่ก่อนนะดิกูแตกเลยนะบี
ผ่านไปตอนนี้อยู่แล้วอ่ะ อะไรพี่
ถ้ามันอยู่ก่อนอะ
ไออยู่ ลึกอีก
อันนี้สุ่มทีมไปเพื่อแค่วันตัวเพื่อนยิงเลย
มาแล้วไง
เดี๋ยว
อืม
กูไม่เคยคิดลึกกูคิดเผื่อเฮ้ยแต่มีคนฟาร์มได้บี
เติมดี
คนฟาร์มเหรอรถยังอยู่ไหมหน้าบ้าน
เออ
มันเจาะยางมาดิฮะเอียงกันอ่ะ
ใช่โบขับไปเลยมันจ่อยยาง
ไประวังมีคนเช็คด้วย
ร้อยเฟสโอ้โหเหี้ย
เฮ้ยอ๋อถูกยิงยางถูกยิงยาง
มันจอดหมดเลย
มันเจาะมันเจาะทุกยางเลยพี่รถ
มันไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเป็นนักนักทำลายยางเหรอวะไอ้สัตว์
เราเราอ่ะ มึงวนไปไหนเนี่ยไอบี
ใช่รถร้อยมันเอาไปแล้วไงมันเลยจอดหมดเลย
ก็ใช่ไงกูหมายถึงว่ามึงอ่ะวนไปไหน
ไปดักจอดโกดังไง
โอ้โห สภาพ
เพราะเนินนี่แหละ
ไม่น่ามาเวนี้ปะ
ว่าเนินเนี้ยจะทำให้เราประสบความสำเร็จเว้ย
น่าจะหาเมลอยู่
เนี่ยเนินเนี้ย
เด็กมันสมัครเฟซใหม่มาเรื่อยๆโดนแบนก็เอาเฟซใหม่มาใช่เหรอ
เลือกมาแล้ว
มันมีกี่อีเมลวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่คนเรา
ดูครับขอบคุณด้วยนะครับแบบภายสามเดือน
เรื่องอะไรมันมีความเก็บกดในใจที่ไม่เหมือนกันเพื่อนๆไปซ้ำเติมเขาเยอะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ห้าหกเจ็ดแปดมันโปรโอเคครับจัดไปเพราะที่ผมไม่ค่อยอ่านแชทเนี่ย
โอ้ไข่ทอง
เฮ้ย เสียงมันใกล้จัดเลยว่ะ
มันอยู่สามจี เลยพี่
นี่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 ไอ้เหี้ยมันเอารถไปต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยทุกคน ขึ้นรถ
อยากอะไรวะ
ไหนบอย
มันขับหายไปแล้ว มันขับไปตามทางที่กูที่กูบอกอะ
มันโงกช้ามากเลยอะเนาะ คือถ้าไปเจอแบบคนยิงเป็นๆอะ แห้งเลยเว้ยเคมายอะ
มันไปทางกัดก้า
โอเคจัดการไม่ยากทุกคนฟังผมทีมบ้านเหลืองนะฮะแล้วเดี๋ยวกระจายจะคิวเพย์เลยไปลุย
สวัสดีครับทุกคน
อุ้ย เดี๋ยวนี่มันนักทำลายยางแน่
กัดก้ากัดก้ากำลังจะมาเอารถ
สนามพี่
ป้อมตรงป้อมหอคอยหอคอยบีหอคอยตรงรถร้อยอ่ะ
หน้าเจปะ
ตัวเลยขาขาเดียวขาเดียวเคมาเลยหลังหลังรถหลังรถได้แหละหลังรถคันนั้นแหละ
เออเออ หอคอยหน้าเลย น็อก
ไว้
ทำเลยทำเลย
โทรตามไปพี่ เหยียบหลังคาเพื่อขึ้นหลังคานี้ได้
กูโดน
ไปเลยควิด
ลิควิดจิโก้
รถมากขับผ่านรถมากขับผ่านหน้ากูร้อยแปดห้า
เอาเราไปเติมพี่บอยดิเอาเราไปเติมพี่บอย พี่บอยอย่าวัดพี่
ลิควิดลิควิดลิควิดอยู่บ้านนี้บ้านหลังนี้กูกูรอดเอาไว้กูรอดเอาเป็นว่ากูรอด
พี่บอยพี่บอยมาดิพี่บอย เอาลิควิดบอลเอาลิควิดไอ้เหี้ยพี่บอยมีคนจอดบ้านเล็กนะมาร์คหนึ่งอ่ะ
ไอบี ระวังมั้งหนึ่งเออเข้าใจ ระวังมั้งหนึ่งบี
มาร์คหนึ่ง
พักหนึ่งเหรอ
จะขึ้นมาใกล้ป่าวะ
มีนะพี่บอยระวังด้วย
โอเคโอเคโอเค
มั้งหนึ่งสองตัวมั้งต่ำๆระวังด้วยนั่นแหละ
มันเจาะยางกูแล้วอ่ะมันเจาะยางกูแล้วนะ
มั้งหนึ่งซัดกันมั้งหนึ่งซัดกัน
มันเจาะยางกูแล้วไอ้โบ
สวยเลยมาร์คหนึ่งสามกันเราไปเอาลิควิดก่อน
เว้งเว้ง
ตรงไหนบอ
บ้านสองชั้น
อ๋อ
ยักษ์จะ
บออย่างนี้
สองชั้นหัวแตกสองชั้นหัวแตกกูโดนหลังยิงกูหลบได้บีมึงเอาลิควิดเลยมันหัวแตกแล้ว
ไว้บอ
ดีว่าชั้นหนึ่ง บีมันง้างระเบิดบี
ผมปาไฟเข้าห้องลึกไปแล้ว
มันง้างระเบิดบีระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
มันง้างอีกลูกบีมันง้างอีกลูกมันง้างอีกลูก
โอเคลูกนะลูกนะลูกนะอีกลูกนะรออยู่รออยู่รอมันรอมันแตกก่อน
อีกลูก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 
โอเคอีกลูกนะอีกลูกนะ
ลูกแฟดแฟดอีกลูกแฟดอีกลูกอีกลูก
ใส่ลูก
มาแล้ว
กูดูดู
มาพี่มาพี่มามา
มาแล้วบีมาแล้วมาแล้ว ตาเธอพวกกูบ้างเย็ดแม่โอ้โห
โอ้โห ขาวเลยกู
มาไปไหนละ
เทิร์นกูบ้างไอ้สัตว์
เป็นไงไหนเฮียคู่หูอ่ะอยากไปสาการชัดบ้านอ่ะ
เออเย็ดแม่อีกลูกอีกลูกไอ้เหี้ยอีกลูก หมดแล้วเหรอวะ
รอ
เฮ้ยมาร์คหนึ่งซัดกันเพื่อน
ไปดิพี่โฟกรถคนละคันแล้วเราอะ
ขอ red dot แป๊บ
โอ้โหหล่ำเลยพี่บอย drop ตรงนี้ได้ไงวะ
ตัวรถมันไปใช่ไหมบี
เนี่ยรถมันอยู่ข้างในข้างในพี่โฟกผมเอารถเรา
item เปลี่ยนเกม item เปลี่ยนเกม
โอเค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 
มาพี่เอารถมันไปเลย
เฮ้ยกูอยากกิฟแค่ได้กิฟดำอ่ะเพื่อน แท่งอ่ะ
เฮ้ยมาร์คหนึ่งเคลียร์กันจบยังอ่ะ
เนี่ยพี่บอย
เอาดิฟศพเพื่อนเดี๋ยวเอาดิฟศพ
มาร์คหนึ่งเคลียร์
เจอแล้วเจอ
เก็บมาให้
กันจบยังอ่ะ
แล้วได้บายโบแล้ว
อีกลูกอีกลูกเย็ดแม่กระสุนเขียวก็จะหมดไอ้สัตว์
มาหนึ่งไม่เห็นใครแล้วนะไอ้บี
เอามาตีกันนะเว้ย
พูดถึงเออแต่กูยังไม่เห็นใครเลยแต่กูซูมอยู่
ไอ้ศพหลังรถนี่กระสุนอะไรวะกูต้องเก็บเขียวหน่อยเขียวทับสามสิบเอง
แล้วโบ
ต่อแล้วพี่ ไม่เห็นเลยบี
โอเคเดี๋ยวรอไอ้โฟกรีรีของก่อน
บอยกินแท่งเหรอเพื่อน
ได้แล้วได้แล้ว
รอไอ้โฟกรีของก่อน
ดีแล้วดีแล้วไป
ไป ตามมา ลายลำพูน
แต่ว่ามาร์กหนึ่งยิงกันไม่ไม่โผล่เลยอ่ะ
หน้าไปแล้วพี่วงดีดไงเฮ้ยแต่รถยังอยู่นะ
ครั้งหนึ่งเออมันเอารถมันเอารถสีอันนี้ออกไปแล้ว รถมันสะท้อนแสงอ่ะ
แต่บอกกูไปด้วยดิ
เขาเรียกว่าสีที่อะไรวะคุณผู้ชม
อ้าว
เฮ้ยกลัวมอไซค์ไปมันบดอ่ะมันบดอ่ะ
รถสีเพชรสีเพชร
เอาเอาไปป่ะพี่เอา
เออคล้ายๆสีเพชรอะสี
เออไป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 
ไปเอา
ของปืน พีจีไออะ
มันเพชรเพชรอ่ะเออ
รออยู่
สีปริซึมมาวะ
ดีเลยมีคนขับรถให้กูกูสบายใจละ
ไม่รู้ว่ะ
พี่โฟกรอเลยพี่รอทีมดิ
รออยู่โอ้โห
โอ้รอได้ไปไกลเลย
วัยรุ่นใจร้อนอะ รอเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ รอเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเมื่อกี้ยังคันนี้ก็ยางแตกอ่ะ อ๋อยังไม่แตกนึกว่าแตกแสดงว่าที่น่าอยู่ทางนี้
เต็มคันอีกมึง <laughs> เออเหี้ยดูง่ายนะไอ้พวกเหี้ยนั่นตัวเจาะยางอยู่ทางไหนอะไรแม่
เฮ้ยคันนี้ยางแตกเลยพี่โฟกพี่โฟกคันนี้ยางแตกปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รอดไปสารนึกว่าคันนี้ยางแตก
เออมันนั่งมันนั่งซักทำลายยางเหรอวะไอ้สัตว์ เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว
เราทะลุไปนะเราจะทะลุไปแบบเส้นปาก
สวัสดีเฟี้ยวนะฮะ ไม่ทราบครับไม่ทราบเลย
เรารู้ไปอย่างนี้ดีกว่าครับเราไปทะลุไปอย่างนี้ดีกว่าทะลุแบบเส้นน้ำเงินดีกว่า
โอ้ยโอ้ย
แต่คนสุดท้าย มึงลงมือดำ
ก็มีความสุขทุกวันแหละครับแจนแจนก็เห็น
ดำท้าทายเที่ยว
โอ้ดูบ้านข้างหน้าดิ
วันไหนเติมมาก็สุขเยอะหน่อย
ดูอยู่พี่ ไม่เห็นใครในระเบียงไม่มีรถจอดเข้าได้ใช่ไหมเข้าเลย
มันเปิดป่ะมันเปิดป่ะ
ระเบิดสาม
ไม่
มันเปิดป่ะ
ลูกของซีก็
ไม่ไม่ไม่เห็นเปิดเข้าเลยพี่เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ครับผมสามลูกเลย
ขวาเราร้อยต้องหลอดอยู่เลยพี่โฟกชิวๆอะครับเส้นนี้
เข้าเลย เนี่ยมีรถ drop อยู่หน้าบ้านนะพี่บอยซ้ายมือ
บีไปนี่บีไปนี่กัน
เนี่ยรถ drop อยู่นี่
ครั้งหนึ่ง
แต่ปลาพระครับ
ผมไปเอารถนะพี่บอย
เดี๋ยวผมไปวิ่งกับเส้นขวาแล้วกันพี่เผื่อมีตีนอ่ะ
เออเออได้ได้
จำ
เนี่ยโดนตีนเกี่ยวเข้าที่คออะไรเงี้ย
น่าจะ
ดุจังว่าไอ้เหี้ย
ผมลืมหาคูณ
ยังไม่ฟาร์ม
ไปไปไปเส้นเดียวกับเพื่อนดีกว่าพี่บอย
สามอ่ะ พี่ทำไง
เออ
มันห้องน้ำนี้มีประวัติ
ผมก็
ห้องน้ำนี้มีประวัติ
เล่นแต่ทีมก็ดี เล่นแต่กับทีมก็อย่างก็พอก็วันแมนอะไรเงี้ยเวลาเล่นคนเดียวถ้าแบบเบื่อจริงๆอ่ะแล้วอยากเล่นเนี่ย จะหาแบบคนเล่นด้วย
บ้านนี้ไม่มีคนเหรอวะ
เฮ้ยพี่บอยเสียงรถข้างหลัง
เป็นคนยิง
ไอ้บี้เสียงรถตามถนนมันไป
ไอ้บีมอไซค์ก่อน
ดักเลย นี่คันหนึ่ง เทไม้หน้าผม
รถจอดบอกมาได้จริงเลย
เจ็บเจ็บเจ็บมีตัวค้ำผม
น้องน้องทำได้ทำได้
หลังยิงกู
รถจอดเนินต่ำเพื่อน
ทำไม
นะกูนะกูมองมานะกูบอก เอดับเบิลยู
เอกบ้านบอ
เอ ดับเบิลยู จอดแล้ว
อ่าอยู่อยู่ เอ ดับเบิลยู พี่
นะกูนะกูนะกู
แล้วผมอ่ะ
ผมไปไกลว่ะ
ข้างหลังยิงมาว่ะข้างหลังยิงมา
เออเมื่อกี้ผมโดนข้างหลังยิง
ประมาณเนี้ยประมาณนี้
จอดห้องน้ำ
มาร์คสองที่ยิงอ่ะ
นี่
ข้างหลังเคลียร์ยังไอ้ตรงถนนไปแก
แล้วมันมันขับไปมาสองพี่
เหลือมั้งหนึ่งเพื่อนมึงฟังกูเหลือมั้งหนึ่งตัวเดียว
เออมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งห้องน้ำ
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วครับผมว่ามาร์คสามครับที่ยิงพวกพี่ปะ
เจ็บพี่พก
เออ
จ่อยางแม่งเลย
ไหนพี่โฟกพี่โฟกอยู่กับใครอยู่
เสียงไปอยู่มาร์กหนึ่งอยู่มาร์กหนึ่งบีเศษตัวสุดท้าย
ในห้องน้ำเลยเหรอ
ใช่ในห้องหลังห้องน้ำบี
โอเคเดี๋ยวผมไปไปป่านะครับพี่
เออมึงตัดยางมาได้นะ
ตัดไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเงียบกัน
เสียงมันตีกันไปหน่อยวะ
รถมา รถมารถมารถมา
ตัวเดียวบีบีตัวเดียวกูดูอยู่ตัวเดียวตัวเดียวบี
ตอนกูคอเหมือนพวกมึงไม่ค่อยได้ยินว่ะ
ตัวที่มึงได้ยินอะตัวเดียว
ตายแล้ว ห้องน้ำตายแล้ว
กูไปซ้อนนะบี
รถมาหน้าผม
ตัวเดียวบี
รออยู่พี่
ต้องดับเครื่องเปล่า
เฮ้ยไม่มีคนมาหลายคันเลยมาสามคันนะผม
กำลังไปกำลังไป
On my way bro
ออกขวาข้ามเขาไปทางฝั่งตรงข้ามว่ะเฮ้ยไม่ดีแล้วถอยพี่ป๊อป
ตรงไหนตรงไหนกูยิงได้
มากูมากูมาข้ามไปมากูแต่แล้วก็เขาเขาเขาพี่โมกก็มีคน
กูรู้แล้ว กูเห็นแล้วมาร์คมึงอะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วขอพี่โมกมอไซค์
หลังเราเคลียร์ยังหลังเราเคลียร์ยัง
เขียนพี่
บีดูอยู่เย็นแม่นะขอจัดบี มาร์คหนึ่งมาร์คหนึ่ง
เอาพี่เอาไปมั้งหนึ่งอ่ะ
มาร์คหนึ่งฟรีตัวยาบูตัวยาบูตัวยาบู
เอาพี่เอา
น้องน้อง
กี่ตัว
เอฟตีเพื่อนเจ็บเจ็บเจ็บน้องน้องน้อง
เอายิงไปเลยยิงไปเลย
น้องสองแล้วเหลือตัวเดียว
มึงชนเข่าเลยกูขับได้กูขับได้หมดเลย
โคตรซ่าโคตรซ่าตั้งจัดตั้งจัด
โอเคกูสวยนะ อ้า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 
เป็นเหี้ย
อยู่ในสโมกอยู่ในสโมกเน่หน่อย
ตั้งจัดบีตั้งจัด
เน่เลยเน่เลยพี่ในสโมก
กูมีทำกูหลุดไอสัตว์
ไม่มีไม่มี
โอ้โหเย็ดเบทะลุไปเลย
เอาน็อกน็อกน็อก
สวยสวยสวยกูอีกกูอีก
ข่วยอะไรวะเนี่ย
บีมันยังอยู่
ไอ้บนเขานี้ยิงกันบนเขานี้ยิงกัน
บีระเบิดใส่บัตรบี โอเคบอยโอเคบอย
เขามังสองยิงกัน ตรงนั้นเคลียร์ยังอ่ะ
เริ่มมาแล้วพี่
ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์
ยังอีกเหรอ ที่โคตรนานเลย
ไอบีไอหมดไอบีหมด ไอบีหมดกูติดบี บีหมดโอ้
โอ้
ยบี
โอ้ย
แม่
ตายแล้วพี่
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วโดนยิงตาย
บอล
มาร์คสองตีกันอยู่นะเว้ยเสียหายกันไปหลายตัวกูเก็บฟีดไม่หมด
โอ้ย โอเคเพื่อนเพื่อนโอ้แม่งอย่างซากไอสัตว์
กูไม่รู้ฟีดว่าเป็นใครกับใคร
ไอ้ที่มันโยกเหี้ยอะไรวะพี่
ห่วยแล้วทีมกูบอกซ่าที่เลือดมันเต็มหลอดเลยเฮีย
ไม่น็อกไปสองซากหนึ่งกูสาบานเลย
หลอดซาก
กูบอกมันน็อกไปสองซากหนึ่ง
แค่แค่นี้นะ
เฮ้ยโอ้โหสามนั้นไม่น็อกไอ้เหี้ยเอ้ย
มารยาท
ต้องเห็นท่าบีเมื่อกี้แม่หลุดจัด
ไกลๆขอบวงเขาพี่โมก
อ่ะฮะเดี๋ยวกูรอก่อนแล้วกันกูรอหลุมนี้ก่อน
มาจังเลยวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอพี่บอยมา
กูกูดักหลังอยู่กูไม่ไปอยู่แล้วกูดักหลัง
เออเออวงหน้าวงหน้าวงหน้า
กูดูหลังยาว
ก็แตกตัวนึง โดนไปสองนัด โดนตีไปนัดหนึ่ง
หน้ามีหน้าบาดนี้ ไม่แน่วะ
โดนอีก พี่โฟผมนวดมันรัวๆเลยวะ จะน็อกตัวหนึ่ง น็อกตัวหนึ่ง
สวย
โน้แม่งไหวเหี้ย
โดนตีอีก
ไม่พี่โฟกไม่โฟกฟังผมนะพี่หารถคันนึงแต่ข้ามนะ
อ๋อไม่รู้
ไม่มีรถอะดิบีไกลอ่ะรถอ่ะ
รถผมไงก็ไม่ข้ามไปดิรถต้องสองคัน
ไม่เอาอ่ะ
ท้ายพี่ก็ไม่ทำ
ไม่เอารถมันไกลไป เฮ้ยบอยชิดกูตัวหนึ่งบอยมามองที่กูบอย mark หนึ่งเพื่อน มองมาที่กูมองมาที่กู mark หนึ่ง
มองอยู่มองอยู่ตรง mark หนึ่งเหรอเห็นแล้ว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 สองตัวสองตัวโฟก
ใช่ประมาณประมาณ
กูยิงล่ออยู่กูยิงล่ออยู่ให้มันหลบบุกขวาไป ขวามึงสองตัวสองตัวนะที่กูเห็น
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่โฟก
เรียกกูยิงไม่โดนด้วย ถ้ายิงโดนอาจจะได้น็อกหนึ่ง
ตรงไหนพี่
เฮ้ยทำไมมันไม่โดนวะเพราะเฮี้ยเหรอวะ วัดให้สุดเดชสัตว์
โคตรเหี้ยช็อตเนี้ย
เฮ้ยทำไมมันไม่โดนวะเฮ้ย เออเฮี้ยกว่าจะโดน
ตรงไหนพี่บอยหัวแทงมัน
ยังไงตรง mark ตรง mark
ไอ้โบต้องชนนะตรงพี่บอยอะเหลือแค่สองตัวเพื่อน
กูแทงแล้ว
มัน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 ดึงกันอยู่ใน smoke อะอาจจะอยู่หลัง
รู้เรื่อง
smoke ด้วย
รู้เรื่อง
กว่าจะโดนไอ้เฮี้ย
อ่าในใน smoke เลยโบใน smoke เลย มึงขับรถชนเข้าไปเลยเว้ยใน smoke อะ
มันทุบเสร็จแล้วโบรอได้โบโบกูดูให้มึงได้เป็นตายมึงได้
มาพี่ข้างบนเขาจะยิงผม
บนเขายิงมา
หน้าผมเลย
ไอ้โบมึงสวนภูเขาด้วยว่ะ
ไม่กูไม่มีกูไม่มีปืนคอเหลือแล้วกระสุนนะ
กูดูบนเขาให้อยู่กูดูบนเขาให้อยู่
พี่บอยยิงตัวปืนตัวตัวคอให้หน่อยเรียกข้างหน้า
เอ้ยมันไม่โดนวะ
หน้าน้องหนึ่ง
ผมยิงไม่ได้บอ
ครับผม
smoke ไปโบ smoke ได้ไปก่อน smoke ได้ไปก่อน smoke ได้ไปก่อน พี่บอยเดินอยู่ เก็บกล่องเก็บกล่อง
วันนี้กูไม่แม่นเลยว่ะ อะไรอะ
เอ้ยผมได้ดูไอ้เสียอะไรสัตว์มา เกิดใหม่เฮีย
ห้าวิบอกเดี๋ยวพี่วิ่งไปช่วย
รออยู่พี่
ทำยาน้ำ
พอแล้วบอก
พี่ว่าขับรถรอดเลยได้ป่ะพี่
reset ก่อนเอ้ยกูว่ายิงดีกว่าขับรถไม่เฟี้ยว
ระวังขวาไกลนะพี่บอยบนเขาอะ ไกลแบบไกลมากอะไกลพี่เลยนู่นอะ
พี่บอยผมผมจะทำแล้ว
โอเค
ไอพี่บอยหลังคาพี่บอยหลังคาหลังคาเห็นไหมหลังคาบ้านหมา
ปากกาเจ็บ
เจ็บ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 โดนอะไรนัดนึงเต็มโลกเลย
มาน็อกมาน็อกมาน็อกน่าใช่โดยเคสยิงซ้ายยิง พี่บอยทางขวากัน
หลบก่อนกูหลบก่อนกูปั๊มเลือดกูปั๊มเลือดโผล่ไม่ได้
โอเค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 
กูโดนข้างล่างยิงกูโดนข้างล่างยิง
งั้นผมทำเองผมทำเองผมต้องทำแล้วผมเข้าจุดมาแล้ว เจอแล้ว
เสร็จแล้ว ตัวยังไม่ได้ปั๊มยานะผม
เอา
บ้านหมาขวาโบ
รู้เรื่อง
ไม่ได้ปั๊มยาแล้วก็
ตรงไหนตรงไหน
หลังขวาหลังขวาขวาจะตามผมมาเลย
ตามอยู่ตามอยู่
เจ็บพี่ สวยบอย
กำลังจะขึ้นมาพี่ดึงเลย อ่ะฟังผมนะเมื่อกี้ไม่เนี่ยจะลงมาร์คสามน่าจะเป็นลายนี้
เกาะแตก กรอบเลยกู
วงไปไหนวะ
เมื่อกี้
พี่พี่ต้องเล่นอย่างงี้พี่บอย
พี่บอยกราฟเนี้ยมันมีคนอยู่เมื่อกี้
ตรงไหน
เหมืองเหมือง
ระวังด้วย
คือต้องฆ่ามันถูกไหม
ใช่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 
บอกกูขอเก็บแบริวก่อน
เก็บเลยพี่ผมว่าแม่น้ำนะ
เออ
มาแล้วหลังเข้า
โอ้
ย
ไม่ได้
มีกระสุน
น็อกพี่
กูมีกระสุนโบ
ระเบิด
มีระเบิด
ทำเลือด
ทำเลยพี่
ขวาตัวซ้ายตัว
ปาน็อก
ขวานอกเหลือซ้ายนะโบ
หมดพี่
หมดแล้วพี่
ไป เฮียไม่ต้องเล่นกูอะ
ไอ้โบหน้าตรงปะโบหน้าตรงไกลๆใต้เขาอะใช่ปะ
เจ็บ
ตรงไหน
ต้นไม้พี่
หน้าเขาเลยพี่มาร์คไอ้โบเราเราเราล้อมได้เราล้อมไม่ได้
ครับ
เดินเดินไปเรื่อยๆเดินยิงเดินยิงอะ
มันอยู่นอกวงพี่บอย
ขึ้นขวาบนดีกว่าโบ
ได้ได้
สายล่างมันมีอีกสายบ้างมันมีอีก
เฮ้ยมีรถเหลือนะพี่บอยเต็มเลย
มากผมกดไปหกแอสสี่
ขับลงไปขับลงไปมาร์คสามเลยนะ
เหมือนมันตายว่ะพี่บอย
กูว่าเคลียร์มันก่อนดีกว่าโบ
ไม่ไม่เหมือนมันตายอ่ะมันโดนมินิไซส์ยิงอ่ะเมื่อกี้
ให้แตก
เนี่ยมันมีมินิเกมเสียงแล้วต้องเกมมินิเกมเสียงแทนพี่บอย
เออเนี่ย
เสียงยิงตายตัวล่างตัวล่างซ้ายโบอ่ะ
ต้อง stream กี่โมงก็เดี๋ยวเล่น
ผมว่าขับรถไปได้นะ
มันล้อใต้เนินได้ว่ะ
พี่บอยผมมาละ
พรุ่งนี้ซ้อมบ่ายดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
เดินผมถ้าถึงเล่นได้เลยพี่
เออกู
เจอแล้วมันอยู่เดินนู้นอยู่เดินนู้นอยู่เดินไกลลองมายิงพี่
วันที่ผมได้ลงประมาณนั้นครับ ลงไปลอง test test นี่นะฮะอย่าไปคาดหวังอะไรนะ
ผู้ยิงไม่โดนว่ะเฮ้ยสไนวันนี้
คาดหวังนะครับ
เจ็บ
โดนหน้าอกเหรอโดนหน้าอกหนีได้ปะ
คุณผู้ชม ลงเพราะว่าเราไม่รู้นะครับเพื่อนๆตกลง
หลบลงขวาหลบลงขวาล่าง
ไม่มีเน็ต
ไปเลย
ไม่มี
ไม่มีเน็ตไม่มีเน็ต
บอกไปเลยไปเลยมึงเดินไปเลยมึงเดินไปเลยมันหนีไปแล้ว
รอพี่บอยเดี๋ยวกูรอพี่บอย
ก็ผมมาลงไปเพื่อเตรียมตัวสำหรับรายการ
รอพี่บอย reset อ่ะไม่ต้องไปแล้ว
พี ที โอ ที่จะถึงนะครับ
มันโดนยิงอยู่มันโดนยิงอยู่
โอเคเพื่อนอยู่บ้านหน้าบ้านบอกเพื่อนวิ่งอย่างงี้
ไม่อยากให้รู้สึกไปคาดหวังนู่นนี่นั่นนะ
เพื่อนวิ่งอย่างงี้เต้นเพื่อน
ต้องวาง mindset ก่อน
เออ
เพื่อนไม่ได้อยู่หน้าบ้าน
เสียเปรียบว่ะ
ดูเดย์อ่ะประมาณนั้น
ใครวะ
พี่เจ้าพ่อคอนเทนต์แต่
ซ้ายสุดได้เลยนะ
มีข่าวตรงนี้ด้วย
นั่นแหละพี่เพื่อนมันเพื่อนมัน
ไปเอาเพื่อนแม่งดีกว่า
ได้อยู่
เออพี่บอยวิ่งข้ามแบบเพื่อนมั้งเลยจะบอกว่า
นี่ผมยิงหลุดได้ไงวะผมงงมากเลยมันมันง่ายมากเลยนะ
ไอ้โบเล่นซ้ายไว้อะ ไอ้โบเล่นเป็นตัวล่อพี่บอยอ้อมไม่ตบอะ
ได้อยู่
บ้านไม่มีคนยิงกูเนอะ
คนที่เฟลกับอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แบบง่าย
ปีช่วยมองหน่อย
ได้อยู่พี่ เมืองแล้วไม่ใช่บ้านแต่ได้อยู่พี่ เฮ้ยหลังบ้านหลังบ้านแดงฝั่งฝั่งขวาโบหลังบ้านแดงฝั่งขวามีตัวนึง
รู้เรื่อง
เห็นพี่บอยแล้ว
ๆอุ้ย
น็อกหลังบ้านน็อกหลังบ้านน็อกหลังบ้านน็อก
สวย
เช็ดแม่
กูเพิ่งจะยิงได้ฟก
เอาเหรอเฮ้ยแต่แม่นมาก
เออต้องนานเนี่ยเพิ่งยิงได้เลย
มันจะวิ่งกลับไปชุบพี่บอยมันจะวิ่งกลับไปชุบ
เฮ้ยมันมีแค่สองตัวพี่บอยมันจะไปดึงเพื่อน
จอกขมับ
มัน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 อยู่ประมาณ mark สาม mark สี่อะ
ให้โบปิดก็ได้อ้อมซ้ายไปปิดอ่ะบอยเล่นตรงนี้แหละ
มันเออ
ไม่พี่บอยผมว่าพี่บอยวิ่งไปเลยอ่ะต้อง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 วัดวัดเลยเออ
โบมันไม่รู้มึงวนซ้ายไกลๆได้มันน้องอยู่หลังบ้านตัวหนึ่ง ตัวนั้นคือตัวที่สามนะ
เจ็บพี่บอยต้นไม้
โอ้ยแม่แม่งออกไป
มาไอ้โบเลย
ไม่ได้กูไปไม่ได้
เอ้าไม่ชุบว่ะ
วัดใจกับพี่บอยไป
แป๊บแป๊บแป๊บกูต้องปั๊มยาน้ำวิ่งกูวิ่งไปไม่ได้เลยกูเสี่ยงตายมาก
เฮ้ยวิ่งข้ามถนนกลับมาช่วยเหรอ
น่าจะ
มาส้มมีตัวหนึ่ง
จ็อกตัวหนึ่ง
มาส้มมาส้มพี่บอยมาส้มอยู่ในห้องน้ำ
อย่างวะช็อตนี้แม่นมากไอ้น้อง
พี่บอยข้างบนเขายิง เฮ้ย
โอ้
โอ้กระจกบาดมือ
พี่บอยมันชุบกูอยู่ในสโมก
กูทำอะไรไม่ได้โบเล่นคนเดียวเล่นเลย
โอเคเดี๋ยวผมงั้นกู one man solo เลยไอสัตว์ เจอกูหน่อย
พี่ขึ้นหลังคาบ้านนี้ได้อยู่นะอย่างเงี้ย
กูจะเก็บเนี่ยศพมัน
พวกพี่เตอเต็มที่กองเชียร์แบบพวกผมผมขอบคุณมากครับคุณปลาย
นอนเก็บเลยไม่ได้เนียนนี่เหี้ย
ผมตายแล้วเอ้าใช่เหรอพีท
อ่านอะไรพวกนี้แล้วมัน
เอ้าคนที่ไหนฆ่า
ไอ้เหี้ยมันอยู่เขานั้นน่ะ
แล้วเองคือคนไหนวะพีท
ดีต่อใจมาก
เองคือคนที่ลงบ้านเดียวกับพี่เหรอ
ไอ้โบ
พีโอที่เป็น
มาร์คกูมีตัวมาร์คสาม
คืออะไรวะ
เองจำได้ไง
มีตัวหนึ่ง
เออ
พี่ผมขอโทษผมยิงพี่ เองโชคดีเฉยๆไอ้น้องชนะทิพย์ที่พี่ยิงกระจอก เอ้ยไอ้น้องชนะทิพย์พี่ถามมาดีน้องรู้ใช่ไหมรู้ว่าพี่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับคือตรงน้องอ่ะเหมือนแบบยึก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 หาพี่เหรอ
โบเห็นไหมเขาไกลๆ
หรือว่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สายบนสายบน
น้อง
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วกูจะเอาตรงหน้า
ตายแล้วพี่ไม่อยู่
หน้ามึง
ที พี โอคิดว่าทีมทีโอ ผมว่าในทีม ที โอนะครับก็ เอ่อ
ห้องน้ำยิงมึง
ผม ก็แบบกลางๆ แต่สุดท้าย ผมพูดเห็นข้างนี้ดีกว่า
ว่าหันซ้ายมายิงแล้วพี่บอย
ผมพูดให้เห็นภาพนี้ดีกว่า
แม่งเล่น safe
โอ้ไม่ทันว่ะ
เนี่ย
แม่ง
น้องชาย
เราอ่ะ
แม่งเล่น safe จัดไอ้เหี้ย
อ๋อเห็นแต่แรกแล้วใช่ไหมอืมเพราะว่าเพราะว่าพี่ดูการกระทำน้องอ่ะเหมือนรู้ว่าพี่อยู่
โอ้
เพราะว่าน้องยึดตู้
ตัวแรกรีบ
โดน
เออ
ยิงมัน
หลังยิง
นั่นแปลว่าไอ้เหี้ยน้องพี่คิดว่าพี่เนียนแล้วไง
เอาเหรอ เอายังไง
เล่นแล้วคุณสอง
เห็นแล้ว
red dot ดีกว่า
มันเห็นแล้วนะ
red dot ดีกว่ากู
เฮ้ยเท่เกินไป
สวยครับห้าสิบดาวขอบคุณครับ คือต้องบอกว่าขนาด
ไงน้อย
ผมว่าพี่ต้องเข้าเมืองว่ะเหี้ยหาแต้มในเมืองแทน
ว่า week แรกๆเราเล่นไม่ดีนะฮะอันนี้ผมขออนุญาตนอกคำพูดพี่บัวพูดนะ
อยู่ที่โดนปิดแน่นอน
week แรกๆเนี่ยเราเล่นไม่ดีเลย แต่ว่าหลังๆเราเริ่มจูนกันติดใช่ไหมครับ เรายังมีโอกาสลุ้นลุ้นตั๋วเห็นไหมฮะว่าตอนนี้คะแนนอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้นะ
นอนนะพี่บอยตรงนี้นอนได้แล้ว
ที่ผ่านมาครับประมาณสองสามวันก่อนอ่ะมันยังมีโอกาสลุ้นตั๋วเลยนะครับขนาดเราเล่นไม่ดีแรกๆนะเออแล้วถ้าเราอยู่ในมาตรฐานที่ตามที่เราได้ซ้อมได้แบบว่า
ทำไมกูรู้สึกว่า
เออ ลงแผนลงหน้าที่ลงรายละเอียดกัน คือมันยังไงมันก็ได้ตั๋วเว้ยนึกออกปะครับ ขนาดว่าเราเล่นไม่ดีแล้วเริ่มมากลางหลังๆเราเริ่มมาทรงๆมันยังได้ลุ้นตั๋วเออเพราะฉะนั้นก็ประมาณนั้นแหละที่ผมจะสื่อ ก็ต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยครับถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็อยู่ที่ว่าเราจะคว้ามาได้หรือเปล่านะครับ
น้องโชคสวัสดีครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้น ก็ฝากติดตามเชียร์ด้วยครับ เหมือนสี่วันแรกโคน้อย
ก้อนหิน
โอ้ถ้าเกาะไม่แตกนะเย็ดแม่
โอ้โห
เหมือนไม่ดีเลยนะคือทุกคนรู้ตัว
คือตัวพี่พุนเลยอะหมวกเต็มอะ
เนี่ยคือไม่ต้องแชมป์ก็ได้แชมป์อะขอได้ประมาณเนี้ยขอได้ไม่ดีอะไม่ใช่
เว้ยกูเสียดายไอ้ดับเฮียกูแบบ
เออ
มา
มันน่ามันจะเล่นง่ายกว่านี้ไง
แต่ผมว่า
ยิงไม่โดนเลยแบบ
ไม่เล่นละไอ้เหี้ยคุณสองอะไม่ได้เรื่องเลย